สวัสดีครับ วันนี้ข่าวฟุตบอลรายวันมีอะไรน่าสนใจบ้าง เราไปติดตามกัน และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มาเริ่มที่ข่าวแรก ผีดวลปืน แย่งตัวอุมติตี้ เดอะซันสื่อดังของอังกฤษรายงาน แมนยูและอาร์เซนอลสองทีมดัง สนใจที่จะคว้าตัวซามูเอล อุมติตี้ ปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศสของบาร์เซโลนามาร่วมทีม หลังเซนเตอร์ฮาล์ฟวัย ยี่สิบหก ปีส่อแววต้องอำลาถิ่นคัมป์นู เนื่องจากไม่อยู่ในแผนการนำทีมของคูมัน กุนซือคนใหม่ของบาร์เซโลนา วูฟคว้ามาซาล แบ็กลียงเข้ารัง วูฟแฮมตันยังคงเดินหน้าเสริมทัพอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดจัดการคว้าตัวฟอร์นันโด มาซาล แบ็กตัวเก๋าจากลียงมาร่วมทีม ด้วยสัญญา สอง ปี มาซาล วัย สามสิบเอ็ด ปี เล่นได้ทั้งตำแหน่งแบ็กซ้ายและเซนเตอร์แบ็ก ทั้งนี้วูฟต้องจ่ายเงินให้กับลียงแค่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านปอนด์ หรือประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง ล้านบาท เป็นค่าตัวในการย้ายทีมครั้งนี้ สาริกาสอยวิลสัน เสริมคม เซ็น สี่ ปี นิวคาสเซิลทำการคว้าตัวคาลลัมวิลสัน กองหน้าของทีมบอร์นมัธ มาร่วมทีมเรียบร้อยโดยเซ็นสัญญา สี่ ปี คาดว่าค่าตัวประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์ หรือประมาณ แปดร้อย ล้านบาท วิลสันวัย ยี่สิบแปด ปี ลงเล่นให้บอร์นมัธรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เกม ทำได้ หกสิบเจ็ด ประตู และวิลสันเป็นนักเตะใหม่รายที่สามที่สตีฟ บรูซกุนซือนิวคาสเซิลคว้าตัวมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้เอเวอร์ตันปิดดีลฮาเมส เอเวอร์ตันแถลงการยืนยันอย่างเป็นทางการ บรรลุข้อตกลงคว้าตัวฮาเมส โรดริเกซ เข้าร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อย เอเวอร์ตันตกลงค่าตัวกับมาดริดที่ ยี่สิบสอง ล้านปอนด์ และเซ็นสัญญา สอง ปี พร้อมออปชั่นเพิ่มอีก หนึ่ง ปี และจะสวมเสื้อเบอร์ สิบเก้า ลงสนาม ทำให้ฮาเมสได้กลับมาร่วมงานกับอันเชลติอีกครั้งเรือใบเซ็ง มาเรส ลาปอร์ต ติดโควิด สื่อดังในอังกฤษรายงานว่า มาเรสกับลาปอร์ตสองกำลังหลักของแมนซิตี้ มีผลตรวจติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากเดินทางกลับมาจากการพักร้อน ทำให้แมนซิตี้ต้องกักตัวเขาทั้งคู่ตามมาตรการของพรีเมียร์ลีกและรัฐบาลอังกฤษ โดยแมนซิตี้จะมีคิวดวลกับวูฟแฮมตันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ สโมสรหวังว่ามาร์เรซและลาปอร์ต จะหายขาดเร็วๆที่สุด และกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีม เพื่อแข่งในช่วงเปิดฤดูกาลใหม่ สำหรับข่าวฟุตบอลวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ